ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่31จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์สุดทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งหลังการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทาง ด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลง ที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถรุ่นนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และ45รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สู่ปลายทางสถานีสุไหงโกลกและปะดังเบซาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถที่นี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่254จะรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานี Langsuan สู่ปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองประดู่ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
โอ้พี่ชายกู โอ้เจอพี่ชายกูอีกแล้ว เอา
ดีครับ
เดี๋ยวให้รถไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป เดี๋ยวรถมันขาดมานั่งรถมานั่งเลย ขอบคุณมากที่จากเสี่ยว ก็พี่ขอบนะ พี่ขอบ คักไหน แหม ร้อนป่าหม้อแกงกันร้อนป่ะ อะไรอ่ะ ไปไปไปกับหมาน่ะ ได้หลังอย่างเดียวไม่ได้มา ไป เดี๋ยวก่อนเร็ว
สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์จุดปลายทางสถานียะลาค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี โพธารามราชบุรีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง ทางด้านขวาค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่262จุดรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีหัวหินสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองประดู่คลองบางตาลโพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
ไปแล้วรถไฟไปแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยไป ไปไม่ได้มันมืดแล้วลูกไป